เขื่อนอุบลรัตน์ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูด้วยกันครับว่าสันเขื่อน เขาเป็นประมาณไหน เขื่อนอุบลรัตน์ ก็สะดวกนะครับเอารถขึ้นมาจอดถึงได้เลย อันนี้เป็นบรรยากาศสองข้างทางที่ขับรถมาสวยงามมาก ทางโน้นก็เป็นร้านอาหาร ฤดูนี้น้ำจะลดนะฮะ หน้าน้ำเยอะก็เดือนพฤศจิกา นั่นหมายความว่า ตุลาพฤศจิกาน้ำจากทางเหนือเขื่อนเขาก็จะไหลลงมารวม นี่ดูร่องรอยของน้ำครับ บางปีน้ำเกือบล้นเขื่อนเหมือนกัน ทางข้างในเป็นร้านอาหารนะครับ ก็ได้บรรยากาศดีมาก นะ ให้ดู ภายในสันเขื่อน ความจุของน้ำเขาบอกว่าถ้าเกิน182ก็อันตราย นี่น้ำลดเหลือน้อยมาก ส่วนทางร้านอาหารก็ คงไม่ไปเดี๋ยวผมจะไปเดินหน้าเขื่อนอีกนิดนึงว่า ทางหน้าเขื่อนเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ดูข้อห้ามเขาบอกว่าห้ามปาหิน <laughs> หินก้อนอย่างนี้จะปาไงหรือปาก้อนเล็ก ดูด้านล่างของเขื่อนนะครับ เป็นเขื่อนไม่ใหญ่มากไม่สูงมากนะครับถ้าเทียบกับเขื่อนขุนด่านปราการชล ผมว่าเขื่อนขุนด่านน่าจะใหญ่กว่าครับ ความสูงของเขื่อนนี่มัน ตั้ง90 เมตร เป็น100 เมตรอันนี้ไม่ถึง30 เมตรนะหน้าเขื่อน คนอยู่ไกลน่าอิจฉาไหม เขาซื้อข้าวมานั่งโต๊ะกินเห็นบ่ เขาขับเข้ามาคนอยู่ใกล้ได้บรรยากาศ กินข้าวนอกบ้านนะครับ ทางนั้นเป็นลานอาหารนะครับก็ได้ทำเล วิวดีมากครับ ก็ถ้ามองไปไกลๆจะเห็นอยู่ดอนหนึ่งมีต้นไม้ใหญ่ขึ้นแสดงว่านั่นน้ำขึ้นไม่ถึงหรือขึ้นท่วมได้ชั่วขณะต้นไม้พวกนั้นก็ไม่ตาย ถ้าดูอย่างนี้ก็แสดงว่า น้ำขึ้นมาแบบ ปิ่มนี้น้อยยากครับ เขากำลังทำอะไรไม่รู้แต่ผมดูแล้วน่าจะไปต่อจากนั้นไม่ได้เพราะว่าเขาทำงานอยู่ ถ้าเขาไม่ทำเดินไปถึงโน่นนะครับตีนเขาอีกฟากหนึ่ง เป็นพื้นที่ทางท้ายเขื่อนนะครับ สำหรับ เวลาน้ำล้นปิ่มเขาจะปล่อยออกทางนี้ ถ้าปล่อยปกติตรงโน้นครับเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า นะครับ สวัสดีครับ พี่นาลีอันนี้คือเขื่อนอุบลรัตน์ครับ วิวสวยบ่อ เขื่อนอุบลรัตน์ขอรับ รถบนห้วยพานเดี๋ยวผมจะพาเดินถึงตีนเขา เห็นหัวหน้าบอกถึงตีนเขาได้ เดี๋ยวผมพาไปดู ถ้ามองจากตรงนี้จะเห็นน้ำไหลทางด้านโน้นนะครับ ทางด้านโน้นก็คือน้ำสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้าครับ จุดที่ตรงนี้ที่ เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือเวลาน้ำล้น น้ำล้นเขาก็ต้องปล่อยออกทาง อันนี้จะเรียกสปริงเวย์ก็ได้นะครับ ผมจะให้วิวดูวิวอะ พี่นาลีวิวสวยไหม วิวสวยๆก็ไม่พากันมาดู นะครับ อันนี้เป็นเขื่อน อุบลรัตน์นะครับด้านหน้าครับหน้าเขื่อนเลย น้ำก็อยู่ประมาณนี้ เป็นแบบประมาณว่าน้ำลง นี่ก็ น่าจะบ่าย 2กว่ามาเดี๋ยวผมจะ พาไปที่ภูเก้าภูวันคำ ต่อจากจุดนี้ อันนี้เป็นหน้าเขื่อนเลยนะครับ ส่วนทางหลังเขื่อนไปเรื่อยๆเขาก็จะมี <laughs> ชายหาดพัทยา1 2อะไรเขาเรียกกันไปครับ เป็นที่เล่นน้ำของคนทางนี้ ให้ดูมุมกว้างอีกรอบหนึ่งของเขื่อนอุบลรัตน์ครับ เขาดูแล้วก็ไม่เขื่อนไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็เป็น สายน้ำหลักหล่อเลี้ยงของลำน้ำพอง ก่อนที่จะ ไหลลงสู่น้ำชี ตัวนี้ ส่วนภูเก้าภูวันคำก็อยู่หลังเขาลูกนี้ไปนะครับ ผมต้องขับรถเข้าตรงนี้ไป เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมอีกทีแล้วก็ ให้ดู ถ้าไปถึงสันเขาทางนู้นก็คงไม่มีอะไรมีประมาณเท่านี้แหละครับ ผมก็คงไม่ตามไป ที่เห็นธงเหลืองก็น่าจะเป็นสำนักสงฆ์ แต่ลงไม่ได้ นี่นะฮะ เฉพาะเจ้าหน้าที่ลงไป ประตูเปิดปิดน้ำสปริงเวย์เวลาน้ำจะล้นเขื่อนเขาก็ปล่อยออกทางนี้แหละ ดูอีกรอบครับ ก่อนลาเคลื่อนนะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม เดี๋ยววันที่ 7 ที่ 8 เจอกันงานผีตาโขนครับ ก็จะเที่ยวล่องด้านซ้ายไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง นี่ครับ ร้านอาหารเรือนพานคำครับ อันนี้เขาบอกว่าจำกัดความเร็วไม่ให้เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับจักรยานครับ speed limit เขาให้ขี่กินลมชมวิว ไม่ให้ขี่จักรยานแข่งนะ สำหรับผมก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ สำหรับไลฟ์สดก็เดี๋ยวจะให้ดูเส้นทางไปภูเก้าภูพานคำนะครับ แล้วก็ยังจะมีสกายวอล์กของหนองบัวลำภูให้ดูอีกทีหนึ่ง ถ้าใครไม่เคยเห็นเตรียมตัวดูครับ ครับ